อย่าบังมือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับผมครับ เมื่อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับตกปลาน้ำชีเขาสิได้หรือบ่ได้นะครับ เบิ่งครับเบิ่งไอ้ไส้เพิ่นนะฮะ อันนี้ครับเซียนเบ็ดนะฮะเซียนเบ็ดจากพนมไพรนะฮะ เบ็ดอยู่นี่ประมาณ สามสี่ห้าคันนะครับแต่ว่าปลาได้ไปแล้วครับไปย่างสี่ห้าโลนะฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูตอนย่างนะฮะแต่ตอนนี้เราต้องไปดูก่อนบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศนะครับเออเตะต่อ <laughs> อันนี้คือขั้นเบ็ดครับขั้นเบ็ดเมื่อนี้มาหาหาอยู่หากินครับพี่น้องหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮานะครับ อันนี้เจ้าของขั้นเบ็ดครับนี่ครับ ขั้นเบ็ดเพิ่นนี่สี่ขั้นใหญ่ๆนี่ครับนี่เจ้าของมันครับ นี่ครับเจ้าของมันครับเจ้าของเพิ่น ยกโป้ใส่แล้วครับผมเจ้าของเพิ่นครับ
ตัดทิ้งหมดเลยครับ
<laughs> แล้วก็จะมีคิงหลิวครับคิงหลิว คือปลาน้ำตื้นนะครับ อันนี้ถ่ายบ่ได้ครับถ่ายบ่ได้เพราะว่าถ่ายตลอดนะครับเพราะว่าอันนี้อันนี้สงวนลิขสิทธิ์ครับ ปลาที่ตกได้นะครับบ่บ่ได้ถ่ายตอนที่ตกปลาได้นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนที่ตกตกได้เดี๋ยวสิถ่ายอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ที่ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ อาทิตย์สุขสันต์นะครับ นี่ครับเบิ่งครับเผาปลาครับ เผาปลาเหนือไฟพี่น้อง ปลาตะโกกครับตะโกกเผาเกลือหรือว่าปลาจอกครับ เอาครับนี่ครับเทวดาครับ อ่านยิ้มหวานเลยนะฮะ นี่กันหลังเฮ็ดน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มบ้านเฮาครับเฮ็ดแบบง่ายๆครับมันหาหากินหาหาได้เฮ็ดยากครับน้ำปลามีเกลือบ่มีก็ หั่นเผาไปก่อนนะครับเจ้าหน้าก็สิไปเอามดแดงมาเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มนะครับ นี่ครับวิธีบ้านเฮาครับ อันนี้ของแท้ครับคุณพ่อครับ นี่ครับเสี้ยนหลิวของแท้เลยครับ ของแท้เฮาเลยนะครับผมครับ เบิ่งเบิ่งผลงานเบิ่งผลงานครับเบิ่งครับผลงานครับ นี่ดูครับดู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  ใส่หน้ากี่ปอนด์พ่อใส่หน้ากี่ปอนด์
เอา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 กระชังเปา
ใส่หน้าแปดปอนด์ครับใส่หน้าแปดปอนด์นะฮะ
เอากระชังเอากระชังลูกโชว์ด้วย ถ่ายหมด
และดูดูผลงานดูผลงานดูผลงาน โชว์ผลงานครับ
อย่าบอกหมายเขาเด้อ
อันนี้อันนี้ครับดูดูครับดูครับประมาณสี่ห้าโลนะฮะ อยู่ทงอยู่ทาพี่น้องอยู่ทงอยู่ทาก็เก่าละ
หลอดดีอยู่
แบตบอดีพี่น้องนี่เปิดเครื่องเสียงรถเจ้าของเสียเด้
หลอด
คือเก่าล่ะครับ
เดี๋ยวถ้าแวะไปเดี๋ยวจะเอาลองมองมาใส่ดีต้องใส่กันแดด
อันนี้คือหมายธรรมชาติครับ
อันนี้แป้งบ่ทา
หมายน้ำชีบ้านเรานะฮะ
วัน
เอาแค่นี้ละกันครับผมครับ
กันแดด
เดี๋ยวถ้าปลาจังไหนก็สิบอกอีกทีนึงนะครับ ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยเข้าพี่น้องได้พุ่นละสองสามโล
แสบ
บ่ได้ท้ายตอนที่ปลากินนะครับ
อันนี้มันบ่กัดมันบ่กัดดอก
ถ้าปลากินไปแล้วสิบอกให้เบิ่งนะครับผมครับ
แมน
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ